ครับเมื่อที่ประชุม พร้อมแล้ว ผมขอเปิดการประชุม สภาเทศบาลตำบลดอนพุดสมัยสามัญ สมัยแรกประจำปี 2564 วันนี้ 12 พฤษภาคม 2564 ระเบียบวาระการประชุม มีด้วยกัน3วาระด้วยกัน วาระแรกเรื่องประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ ระเบียบวาระที่2เรื่องนายกเทศมนตรีแถลงนโยบาย ระเบียบวาระที่3เรื่องอื่นๆ ซึ่งตามพรบเทศบาลพุทธศักราช 2496 กำหนดไว้ว่า ก่อนที่ นายกเทศมนตรีเข้ารับหน้าที่ ให้ประธานสภาเรียกประชุมสภาเทศบาล เพื่อให้ นายกเทศมนตรีแถลงนโยบายต่อสภาเทศบาล โดยไม่มีการลงมติ ทั้งนี้ภายใน 30 วันนับแต่วันประกาศผล การเลือกตั้งนายกเทศมนตรี และในวาระ3มาตราเดียวกันกำหนดไว้ว่าการประชุมเพื่อแถลงนโยบายของนายกเทศมนตรี ได้กำหนดโดยเปิดเผย ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านนายกได้แถลงนโยบาย เชิญครับ
นี่เป็นระเบียบวาระที่2นะครับ กราบเรียนท่านประธานสภา เทศบาลตำบลดอนพุดและสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน วันนี้ผมนายไพศาล ขำวงษ์ นายกเทศมนตรีตำบลดอนพุดซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประกาศเมื่อวันที่ 27 อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขโดยมีการส่วนร่วมของประชาชน และตามหน้าที่ของเทศบาล ที่บัญญัติไว้ตามพระราชบัญญัติเทศบาล พุทธศักราช 2496 รวมถึงฉบับแก้ไขเพิ่มเติมและพระราชบัญญัติกำหนดแผนขั้นตอนการกระจายอำนาจ ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2542 และฉบับแก้ไขเพิ่มเติม จนกระทั่งปัจจุบัน เสร็จสิ้นแล้ว ดังนั้น เพื่อปฏิบัติตาม มาตรา 48 ทศแห่งพระราชบัญญัติเทศบาลฉบับที่ 12 พุทธศักราช 2546 จึงขอแถลงนโยบายกล่าวต่อสภาเทศบาล เพื่อให้สมาชิกสภาเทศบาลผู้ทรงเกียรติได้รับทราบถึงเจตนา และนโยบายการบริหารงานที่จะพัฒนาเทศบาลตำบลดอนพุด ให้มีความเจริญก้าวหน้า ทั้งด้าน การเกษตร เศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม ความสงบเรียบร้อย การสาธารณสุข การศึกษา สวัสดิการเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลตำบลดอนพุด นโยบายการบริหารเทศบาลตำบลดอนพุดนั้น สืบเนื่องมาจากกับผมและคณะ ได้ลงพื้นที่รับฟังปัญหาและความต้องการของพี่น้องประชาชนแล้ว จึงได้นำข้อปัญหาและความต้องการเหล่านั้น มากำหนดเป็นนโยบาย โดยยึดหลัก ความถูกต้อง โปร่งใส บริสุทธิ์ ยุติธรรม การดำเนินการที่รวดเร็ว ทันต่อการแก้ปัญหาและความต้องการของพี่น้องประชาชน และการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน มาใช้ในการบริหารเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชน ผมจะดำเนินงานตามหน้าที่ของเทศบาลตามที่กฎหมายกำหนด และรับผิดชอบต่อการบริหารงานของเทศบาลให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ เทศบัญญัติ และนโยบายที่กำหนดขึ้น ทั้งนี้ในการบริหารงานจะดำเนินการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน โดยใช้วิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการบริหารบ้านเมืองที่ดี เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดทำแผนพัฒนาเทศบาล การจัดทำงบประมาณ การจัดซื้อจัดจ้าง ให้มีการตรวจสอบและประเมินผลการปฏิบัติงาน รวมทั้ง จะทำงานเปิดเผย ข้อมูลข่าวสาร ให้ประชาชนได้ทราบอย่างทั่วถึง จึงมีแนวทางในการบริหารงานเทศบาลด้านต่างๆ ดังต่อไปนี้ 1. นโยบายโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การบริการจัดการแหล่งน้ำที่ใช้ในการเกษตร การอุปโภคบริโภค จัดการผังเมือง การคมนาคมขนส่งและสัญจร ระบบสาธารณูปโภค และระบบการป้องกันภัยธรรมชาติให้มีประสิทธิภาพ โดยได้กำหนดแนวทางดังนี้ 1.1 พัฒนาและบริหารแหล่งน้ำเพื่อใช้ในการเกษตร โดยเร่งจัดหาแหล่งน้ำให้ทั่วถึงและเพียงพอ รวมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ทรัพยากรน้ำ เพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรส่งเสริม การใช้ประโยชน์จากการใช้น้ำให้มีประสิทธิภาพ และเหมาะสมตลอดจนการขยายกระจายน้ำ ในพื้นที่การเกษตรให้ได้รับประโยชน์อย่างเต็มศักยภาพ โดยการพัฒนาและบริหารจัดการแหล่งน้ำ จากคลองหลายเส้นด้วยกัน เช่น คลอง2คลอง3คลอง4คลอง5ซึ่งรับน้ำจากคลองระบายน้ำชลประทาน23เริงราง ซึ่งเป็นคลองที่ชาวบ้านตำบลไผ่หลิวตำบลดอนพุดใช้น้ำอยู่ และคลองระบายน้ำชลประทาน24ขวา ที่ชาวบ้านตำบลบ้านหลวง เช่นหนองมนใช้น้ำอยู่ ผมจะบริหารจัดการแหล่งน้ำให้ได้มาตรฐาน เพื่อการรองรับการแก้ปัญหาน้ำท่วมและน้ำแล้งอย่างถาวร 1.2 พัฒนาก่อสร้างปัญหาซ่อมแซม ถนนสาธารณะให้ เป็นทางคมนาคมให้ได้มาตรฐาน เกิดความสะดวกและปลอดภัย เน้นให้ได้มาตรฐานนะครับ 1.3 พัฒนาระบบประปา เพื่อให้น้ำประปามีคุณภาพเพียงพอ และทั่วถึง ทั้งจัดระบบการซ่อมแซม การแก้ไข ให้มีประสิทธิภาพและรวดเร็ว 1.4 ติดตั้งซ่อมแซม ขยายให้ไฟฟ้าสาธารณะ ให้ทั่วทั้งเขตเทศบาลตำบลดอนพุด และตามความต้องการในการใช้ประโยชน์ของพี่น้องประชาชน 1.5 ติดตั้งไฟป้ายสัญญาณจราจรในจุดเสี่ยง จุดที่มีการจราจรหนาแน่นเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ผู้ใช้รถใช้ถนน และการจราจรร่วมกัน และประสานการปฏิบัติรวมทั้งสนับสนุนหน่วยงานที่มีหน้าที่และกิจการด้านจราจร นโยบายที่2นโยบายการศึกษา เพื่อการพัฒนาระบบการศึกษาให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม มุ่ง การสร้างจริยธรรมสร้างความตระหนักในสิทธิและหน้าที่ ความเสมอภาค รวมทั้งพัฒนาครูและบุคลากรการศึกษาให้มีคุณภาพ และดำเนินการให้การศึกษาเป็นพื้นฐานของระบบประชาธิปไตยที่แท้จริง 2.1 พัฒนาหลักสูตรการศึกษาให้เหมาะสมกับท้องถิ่น โดยยึด ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง เน้น ให้เด็กนักเรียนเป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข มีพลังความคิดสร้างสรรค์ เสริมสร้างพัฒนาและเหมาะสมวัย 2.2 พัฒนาศูนย์เด็กเล็กให้ได้มาตรฐาน เพื่อเตรียมความพร้อมในทุกด้านในการเข้าเรียนต่อ ระดับปฐมวัย 2.3 จัดหาวัสดุสื่อสารการสื่อสอนการสื่อสารการสอน สำหรับโรงเรียน และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัด ให้พร้อมมาตรฐานการศึกษา 2.4 พัฒนาสุขภาพเด็กนักเรียน ให้มีสุขภาพที่ดี และจัดการด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กให้มีความสะอาดเรียบร้อยถูก หลักอนามัย จากเชื้อโรค นโยบายที่ 3 นโยบายด้าน การพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและคุณภาพ ชีวิต 3.1 พัฒนายกระดับการศึกษา ขยายปรับปรุงสถานศึกษาให้ได้มาตรฐาน หากเป็นไปได้เทศบาลและผู้ปกครองหากมีความพร้อม ก็จะจัดรถรับส่งเด็ก ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ในพื้นที่นะครับ 3.2 ส่งเสริมสนับสนุนอนุรักษ์วัฒนธรรม จารีตประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่น ปราชญ์ชาวบ้าน 3.3 พัฒนาส่งเสริมสนับสนุนการป้องกันโรค ให้มีความรู้ด้านสาธารณสุขพื้นฐาน แก่ประชาชนเพื่อสุขภาพอนามัยที่ดีสมบูรณ์แข็งแรง และส่งเสริมการจัด ตั้งศูนย์การเรียนรู้ประจำหมู่บ้าน 3.4 พัฒนาด้านเศรษฐกิจส่งเสริมการประกอบอาชีพให้แก่ประชาชนในพื้นที่ พร้อมจัดแหล่งทุนพัฒนาศักยภาพ ในการผลิตสินค้าชุมชนให้ได้มาตรฐาน และจัดฝึกอบรมเพื่อพัฒนาทักษะในการประกอบอาชีพเพื่อเป็นทางเลือกในการเพิ่มรายได้ 3.5 พัฒนาส่งเสริมสร้างประกันชีวิตขั้นพื้นฐาน ให้กับประชาชนพร้อมจัดสวัสดิการให้กับประชาชนตั้งแต่แรกเกิดจนกระทั่งถึงตาย 3.6 พัฒนายกระดับมาตรฐานคุณภาพชีวิตจัดสวัสดิการแก่ผู้สูงอายุ ผู้พิการผู้ติดเชื้อโรคเอดส์ และผู้ด้อยโอกาสให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี นโยบายด้านที่ 4 นโยบายด้านการพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 4.1 บริหารเรื่องขยะมูลฝอย ให้สามารถจะเก็บได้รวดเร็ว เข้าถึงพื้นที่เพื่อไม่ให้มีขยะตกค้าง อันจะทำให้เน่าเสียส่งกลิ่นเหม็น และทัศนียภาพของชุมชน ซึ่งได้ปฏิบัติไปแล้ว 4.2 ปรับปรุงภูมิทัศน์ของถนนให้มีความสะอาด และปลอดภัย โดยให้มีการตัดแต่งกิ่งไม้ที่ยื่นล้ำเข้ามาในทางเดินรถ อันจะทำให้เกิดอันตรายแก่พี่น้องประชาชนผู้ใช้ทาง ทั้งกำจัดต้นไม้และวัชพืชที่ขึ้นอยู่ริมทางเพื่อให้มีสภาพแวดล้อมที่ดีซึ่งกำลังทำอยู่ด้วยครับ 4.3 จัดการขยะสิ่งปฏิกูลในลำคลองผักตบชวาทั้งวัชพืชต่างๆเพื่อให้การสัญจรทางน้ำดำเนินไปด้วยความสะดวก และเพื่อประกอบอาชีพทางการเกษตรและประมง นโยบายด้านที่ 5 นโยบายด้านการพัฒนาบริหารจัดการองค์กรภายใต้หลักธรรมาภิบาล 5.1 พัฒนาส่งเสริมปรับปรุง การบริหารงานของเทศบาลให้มีประสิทธิภาพรวดเร็วถูกต้องโปร่งใส สามารถอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้มากที่สุด 5.2 พัฒนาก่อสร้างสำนักงานเทศบาลให้มีขนาดเพียงพอรองรับการขยายตัวกับภารกิจอำนาจหน้าที่ที่เพิ่มขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ได้มากที่สุด 5.3 พัฒนาบุคลากรให้มีความพร้อมในด้านองค์ความรู้ทักษะ ทั้งความเป็นระเบียบวินัยปลูกฝังจิตสำนึกในการเป็นผู้รับใช้ประชาชน นโยบายหลักที่สำคัญนี้ต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วน ต้องขอความร่วมมือจากท่านประธาน และก็สมาชิกสภาเทศบาลทุกท่านนะครับใน4 ปีข้างหน้านี้ผมจะปฏิบัติตามนโยบาย หากท่านมีความประสงค์ที่จะ แนะนำ ให้คำเสนอแนะ ผมยินดีที่จะปฏิบัติตาม เพื่อความถูกต้องความจำเป็นต่อไป เพื่อความเจริญก้าวหน้าของเทศบาลอย่างยั่งยืน ก็ผมขอจบการ นโยบายเพียงเท่านี้แถลงนโยบายเพียงเท่านี้สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ท่านนายกได้แถลง นโยบายต่อสภานะครับ ก่อนที่จะสอบถามสมาชิกที่ท่านใดที่จะอภิปราย ก่อนอื่นก็ขอ อภัยพี่น้อง ประชาชนทั้ง 19 ชุมชนนะครับ เสียง ประชาสัมพันธ์นะครับของกระจายข่าวอาจจะไปรบกวนส่วนประสาทของท่าน เพื่อ ความพัฒนาความอยู่ดีมีสุข ของพี่น้องประชาชนนะครับท่านนายกก็มีความตั้งใจฉะนั้น ก็คงจะใช้เวลาไม่นานในการ ใช้เสียงประชาสัมพันธ์ นะครับในช่วงนี้ก่อนที่จะขออนุญาตปิดก็สอบถามสมาชิกท่านใด ที่จะอภิปราย เชิญครับ
ครับ ผมนายมณีอาวิบุตรสทเขต1ครับ ขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีครับ ผมยินดีมาก ได้ฟังนโยบาย ผมยินดีให้ความร่วมมือ และติดตามนโยบายอย่างใกล้ชิด พ่อแม่พี่น้อง เขตหนึ่งผมสท.บุญมีหาวิสุ จะดูแล พ่อแม่พี่น้องให้ดีที่สุดครับขอบคุณครับ
คุณบุญมีหาวิสูตรนะครับได้ อภิปรายเสริมนายกเทศมนตรีนะครับ มีสมาชิกท่านใดที่จะอภิปรายนะครับเชิญครับ
เรียนท่านประธาน ท่านนายกและท่าน สมาชิกผู้มีเกียรติทุกท่าน จากการแถลงนโยบายของท่านนายก ก็ทำให้เรามองเห็นว่า ทั้ง5ด้านครับน่าจะเกิดประโยชน์กับ ชาวบ้าน ทั้ง19หมู่บ้านของ3ตำบลเราครับทั้งเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเรื่องการศึกษาเรื่องพัฒนาเศรษฐกิจ สังคมและคุณภาพชีวิตครับที่มีมากถึง6ข้อครับรวมถึงเรื่องทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม แล้วก็การบริหารจัดการซึ่งท่านนายกจะนำ เรื่องระบบธรรมาภิบาลมาบริหารในเทศบาล ก็ยินดีครับที่ จะได้ร่วมงานกับท่านแล้วก็ยินดีที่จะส่งเสริมสนับสนุนทั้ง5ข้อเพื่อประโยชน์ของชาวบ้านชาวเทศบาลดอนพุดทุกคนทุกครอบครัวทั้ง3ตำบลเราครับ
คุณสุรัตน์จำเนียรธรรมนะครับก็ได้อภิปรายเสริม กับท่านนายกเทศมนตรี มีท่านใดที่จะอภิปรายเสริมไหมครับเชิญครับคุณสุชาติพัฒนา
ครับก็ผมนายชูชาติพัฒนะสมาชิกสภาเทศบาลเขต2ก็ได้ฟังนโยบายของท่านนายก
แนะนำตัว
ก็น่าจะเป็นปัจจัยพื้นฐาน ของชาวบ้านเราน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวก อันนี้ก็น่าจะเป็นปัจจัยพื้นฐาน ก็เบื้องต้นก็ ขอสนับสนุนนโยบายของท่าน ก็ไม่มีอะไรครับขอขอบคุณครับ
คุณชูชาติพัฒนานะครับได้ อภิปรายเสริม กับท่าน นายกเทศมนตรีที่แถลงนโยบายต่อสภา มีสมาชิกท่านใดที่จะอภิปรายเสริมไหมครับ เชิญครับ
ค่ะ ดิฉันคุณอารยาอาวารีนะคะสมาชิกสภาเทศบาลเขต1นะคะ คือนโยบายของท่านนายกนะคะก็เป็นนโยบายที่ดีพร้อมทุกด้านนะคะดิฉันขอสนับสนุนนะคะและดิฉันขอฝากเรื่องหนึ่งนะคะเรื่อง การตัดแต่ง ปรับปรุงภูมิทัศน์นะคะด้านข้างทางนะคะ ขอ ให้ ทางเทศบาลนะคะได้เข้าไปดูในพื้นที่ที่อยู่ ไม่ใช่เป็นถนนหลักนะคะซึ่งเป็นถนนที่เป็นซอยเข้าไปในพื้นที่ทำการเกษตรนะคะซึ่งมันมีหญ้ามีกิ่งไม้นะคะปกคลุมอยู่นะคะตรงนี้ก็ต้องขอ การสนับสนุนจากทางเทศบาลและทางท่านนายกด้วยนะคะขอขอบคุณมากค่ะ
คุณกัลยาอาปาลีนะครับ ก็ได้อภิปรายเสริมนะครับเห็นด้วย นะครับกับท่านนายกนะครับ